ภารกิจผมจะสำเร็จหรือไม่ เมื่อต้องอยู่ในโลก Minecraft หนึ่งร้อย วัน และสร้าง หนึ่งร้อย อย่าง จะเป็นยังไงไปดูกัน เปิดมาวันแรกวันที่ สิบเอ็ด ผมได้ทำการ craft shovel เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มาถางดินนะครับ ให้เป็นพื้นที่เรียบเหมาะกับการสร้างบ้านของผมนั่นเองครับ ผมได้ใช้เวลาในการถางดินเนี่ยไปทั้งวันทั้งคืนเลยครับ จนค่ำเลย พอเย็นแล้วนะครับ รู้สึกว่าเหมือนมียุงมากัดผม ผมก็ได้ทำการไปนอนครับ ถามว่ามียุงไหม ไม่มีหรอก <laughs> ตื่นมาวันใหม่นะครับ วันที่ สิบสอง ผมก็ได้ทำการมาอุดดินนะครับ ให้มันเนียนเนาะ
ร้อยอย่างนี่คืออะไรบ้างวะ แบบยังไงวันสิ่งก่อสร้างเหรอ
แล้วแต่อะ
อืม แต่แบบไม่
ฟาร์มนู่นนี่นั่นแล้วแต่
แต่ไม่ใช่แบบสร้างบ้านบ้านสี่บล็อกนี้ก็ไม่ใช่นะ
ล็อกเกอร์
ต้อง หลังจากที่ผมโดนยุงกัดเมื่อวาน ผมก็รู้สึกโกรธยุงมากเลยครับ ถามว่ามียุงไหม ไม่มีหรอก <laughs> ผมก็ได้มาลงถ้ำแก้เครียดนะครับ เจอแร่มากมายเลย ทั้งจะเป็นเหล็ก แล้วก็ lapis แล้วก็ redstone นะครับ
ไม่ค่อยชอบจะมอง
ผมเนี่ยโกรธยุงยังไม่หายเลยครับ ขุดแร่ก็ไม่หาย ผมได้ทำการมาลงความแค้นกับไอ้ซอมบี้สองตัวนี้ครับ
เป็นแผนที่มันซอมบี้มัน
แต่ไอ้เล็กเนี่ยมันได้ทำการตีผม ความโกรธของผม
กูเหรอ
มันก็ได้เพิ่มพูนขึ้น
มันติดเพี้ยเลยสัตว์มึงไม่หงายหัวแล้ววะ
เก่งดีนักเหรอ ตายไปซะ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ได้ทำการมาขุดแร่ต่อนะครับ
โอ้ยเจอเลยเสีย
ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเพื่อนผมพูดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมคุยกับเพื่อนนะครับตอนเล่น
อยู่อะทำมัน
และผมก็ได้เจอสิ่งที่ผมตามหามานาน นั่นก็คือ diamond นั่นแหละครับ
เออ
หลังจากที่ผมขุดแร่ได้สักพักหนึ่ง ผมก็คิดขึ้นมาได้ว่าภารกิจใน Minecraft ครั้งนี้ผมต้องสร้าง หนึ่งร้อย อย่าง แล้วผมมาลงถ้ำไม่เสียเวลาทำไม ผมเลยทำการเริ่มย้ายของนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้เริ่มเตรียมพื้นที่ในการสร้างบ้านแหละครับ จบวันที่ สิบสอง ไปได้อย่างง่ายดายครับ พอตื่นมาวันที่สิบสาม
โอ้ยเขียวมาแล้ว
ก็ได้เจอคู่อริของเราครับ นั่นก็คือ creeper สองตัวแหละครับทุกคนมาดูกันนะครับว่าผมจะแก้แค้นมันได้ไหม
ความ อย่าระเบิด กูทำกับ
อุ้ยเออ
แผนที่
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
แบบรอยเย็น จำ
สิ่งแรกที่ผมเริ่มสร้างนะครับ นั่นก็คือสะพานแหละครับ เพราะว่าทำเลที่ผมได้ทำการเลือกที่จะสร้างบ้านเนี่ย มันเป็นเกาะครับ การเดินทางของผมที่จะข้ามไปฝั่งนั้นอ่ะ มันก็ลำบาก ผมก็เลยเลือกที่จะสร้างสะพานเป็นสิ่งแรกเลยครับ และปกติเวลาที่ผมสร้างสะพานอ่ะ ผมเนี่ยจะสร้างแนวตรงใช่ไหมครับ แต่สะพานที่ผมสร้างครั้งนี้มันเป็นแนวเฉียง ก็เลยสร้างยากเป็นพิเศษนะครับ ผมไม่เก่งสร้างเลยครับ ทุกคนก็รอดูนะครับ เมื่อเวลาผมสร้างเสร็จเนี่ย มันจะรอดหรือจะร่วง ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับ ผมกำลังสร้างสะพานเพลินๆอยู่แล้วเชียว แต่ซอมบี้เนี่ยมันเกิดครับทุกคน ผมก็เลยต้องรีบมานอน ไม่งั้นมันจะเกิดเยอะไปกว่านี้ ดูสิ ตามมาฆ่าผมถึงเตียงเลย เป็นการเริ่มวันใหม่ที่แย่มากเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ไม่ย่อท้อครับ ผมก็ได้ทำการไปสร้างสะพานต่อให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับ อยากจะบอกว่าผมแก้หลายรอบมากเลย สะพานสร้างยากจริงๆครับ วันที่สิบสี่ผมสร้างจนค่ำก็ยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่วันที่สิบห้าว่าผมจะสร้างเสร็จไหมครับ ในที่สุดสะพานผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช้เวลาสร้างไปประมาณ สองถึงสาม วันเลยครับหลังจากนั้นผมก็ได้เริ่มที่จะมาสร้างบ้านนะครับโดยที่ทำทางขึ้นก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มวางโครงบ้านเลยครับ โครงบ้านก็จะประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้เริ่มสร้างบันไดสำหรับชั้นสองของผมนะครับ หลังจากนั้นผมก็เริ่มใส่เสาบ้านแล้วก็กำแพงบ้านนะครับ วันที่สิบห้าผมก็สร้างบ้านอย่างเหน็ดเหนื่อยเลยครับทุกคนเครียดมากเลยสร้างไม่ได้ตามที่คิดและผมก็มานอนครับเปิดมาวันที่สิบหกนะครับผมก็เริ่มที่จะต่อเติมหลังคาฝั่งนี้ออกมานะครับแล้วก็ใส่เสาให้มันด้วยนะครับ สวยใช่ย่อยเลยนะเนี่ยหลังจากนั้นนะครับผมก็เริ่มที่จะมาปูพื้นชั้นสองครับ อันนี้ผมคิดที่จะใส่เอาไม้มาคั่นตรงนี้นะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอะใส่ๆไปเถอะมันก็สวยเหมือนกันแหละหลังจากนั้นผมก็เอาหินนะครับมาทำเป็นกำแพงของชั้นสองครับ เออถึงมันจะดูไม่สวยก็เถอะ จบวันที่สิบหกไปครับ ตื่นมาวันใหม่วันที่สิบเจ็ดผมก็รีบมาแก้เลยครับเพราะว่ามันไม่สวยซะเลยหลังจากนั้นผมก็เริ่มมาสร้างหลังคาครับ เปิดมาอีกทีนะครับวันที่สิบเก้าผมก็ได้ทำการสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่ตกแต่งภายในและภายนอกส่วนห้องแรกที่ผมจะตกแต่งภายในนะครับนั่นก็คือห้องเก็บของนั่นเองครับ หลังจากนั้นผมก็คิดที่อยากจะ craft item frame ครับแต่ว่าไม่มีหนังผมเลยไปล้างเผ่าพันธุ์วัวกับม้าครับ หลังจากนั้นผมก็นำ item frame มาวางไว้หน้ากล่องครับเวลาหยิบของจะได้สะดวก และก็มืดอีกตามเคยครับผมก็ได้ขนเตียงจากด้านล่างขึ้นไปวางไว้ชั้นบนนะครับเพราะว่าห้องนอนผมอยู่ชั้นบน แล้วผมก็นอนอย่างสุขสบายจบวันที่สิบเก้าครับตื่นมาวันที่ยี่สิบสิ่งแรกที่ผมจะทำเลยนะครับนั่นก็คือเปลี่ยนประตูครับเพราะผมคิดว่าประตูนี้สวยกว่าเปลี่ยนประตูเสร็จผมก็เริ่มที่จะมาตกแต่งห้องครัวครับ อันเนี้ยแถบดอมันบั๊กอ่ะผมเซ็งมากเลยครับต่อมานะครับผมก็ได้ออกไปตัดใบไม้นะครับเพราะผมเนี่ยจะนำใบไม้มาตกแต่งบ้านครับ และผมเนี่ยก็ได้เอาธงที่ผมเนี่ยไปปล้นจากลังโจรมาครับ มาตกแต่งหน้าบ้าน แล้วก็ในบ้านด้วยครับ สวยใช่ไหมล่ะ หลังจากนั้นผมก็เริ่มที่จะเอาใบไม้มาตกแต่งภายในบ้านครับ และผมก็ได้ทำโต๊ะนั่งเล่นหน้าห้องด้วยครับ หลังจากนั้นผมก็เริ่มที่จะนำใบไม้นะครับ มาวางไว้รอบๆบ้านครับ ผมคิดว่ามันสวยอยู่นะ และบ้านผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่คอย support และติดตามผม ฝากติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย